เด็กๆพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อย
วันนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็งานวันนี้
ค่ะวันนี้เป็นงานที่เราจะมารับชม EP 8 พร้อมกับแฟนๆ ค่ะ ชื่องานว่าโยโกโซนิฮงเอะเพราะว่าเราเนี่ยทำเป็นธีมญี่ปุ่นเพราะในซีรีส์เรา
ค่ะ อืม
EP เนี้ยจะพาทุกคนไปที่ญี่ปุ่นกับพวกเราแล้ว
ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วยังไงนะ EP นี้
EP นี้มีความพิเศษอะไรยังไงกว่า EP อื่น7 EP ที่ผ่านมาครับ
เอา แน่นอนว่าความพิเศษเยอะมาก แต่ถ้าถามผมเนี่ย
อ่า
ความพิเศษอย่างหนึ่งคือมาแล้วครับ
เออ
แทนฮะโผล่มาแล้วฮะ
อ๋อ
ออกมาแล้ว
หลังจากที่ผ่านมา 7 EP อย่างเข้มข้นวันนี้ตัวละครแทนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ
ในที่สุด
เออเป็นไงบ้างเราจะได้เปิดตัวแล้วครับสำหรับ
อืม
EP นี้
เฝ้ารอครับเฝ้ารอ
ก็รอเนาะ
เพราะว่าดูมาถึง 17 นี่ฮามาก อยากเห็นตัวเองเข้าไปอยู่ในซิตว่าแบบว่าแล้วมันมีหลายซีนที่แบบเราเคยถ่ายไปแล้วแล้วเรารู้ว่าบรรยากาศข้างหลังมันตลกแค่ไหน
อืม
เราอยากรู้ว่าเวลาเขาตัดเสร็จอะไรเงี้ยภาพมันจะออกเป็นประมาณไหนครับ
เอออย่างเราโผล่มาแล้วจะมีแบบเซอร์ไพรส์หรืออะไรพิเศษที่คนแบบว่าเออนี่นะคือมาแล้วนะอะไรอย่างนี้มีจึ้งอะไรไหมลูก
เซอร์ไพรส์แน่นอน
อ๋อ
ผมบอกให้ว่าไม่ผิดหวังเดี๋ยวจะเปิด
อย่ากระพริบตาเลย
ห้าม
แน่นอน
ห้ามกระพริบตา
กับพี่ตา
ข้างตาไว้เลย
<laughs> เออเอาพูดถึงกิจกรรมวันนี้ย้อนกลับมานิดนึงมันจะมีอะไรพิเศษให้กับแฟนๆ
วันนี้เราก็จะมีโชว์พิเศษด้วยค่ะจากพวกเราทั้งคู่ค่ะ
เออ
แล้วก็จะมี
ใช่ค่ะ
fan benefit ด้วยค่ะ ที่จะได้พบปะกับแฟนๆเนาะ
ใช่แล้วก็เอาจริงๆแค่ คิดว่าพี่ๆทุกคนได้มาดูร่วมกับเราเขาก็คงรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วก็ตัวเราเองด้วยก็รู้สึกว่ามันพิเศษมากอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกเลยว่าเราถ่ายทำกันที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
<laughs> ถ่ายทำกันที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นภาพที่แบบมันสวยมาก
อืม
แล้วก็แบบเห็นอะไรที่แบบ
ใช่
แปลกใหม่แล้วก็เห็นการเติบโตของตัวละครแบบก้าวกระโดดผ่านไป7ปีเลย
ตัวละคร ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือได้ดู EP 8 ก่อนใคร
อ่าใช
ที่สำคัญ่สุด
อันนี้สำคัญ
ค่ะ
ครับสำคัญที่สุด
สุด
อืม
ค่ะ
แสดงว่าต้องบอกแฟนๆว่าอย่าเพิ่ง spoil
ผม spoil
ใช่ห้าม spoil เลย
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ไปดูกันแล้วอย่าเพิ่ง spoil บอก
ขอร้องแฟนๆทุกคนอย่าเพิ่งถ่ายลงกันนะ
อย่าเพิ่งถ่ายลง
ใช่
คะ
อาจจะอดใจยากหน่อยเพราะ
อืม
EP นี้ก็ดี
เอออืม
ดีจริงดีจริง
จริงๆ แต่ว่าฮึบ
คือเป็นขอความ
เออ
อืม
ร่วมมือเนาะขอความร่วมมือนิดนึง
ใช่
เออ
แต่ยังซื้อบัตรทันนะ ทันไหมตอนนี้ทันอยู่ไหม
อุ้ย ถึงทันค่ะได้
หน้างานได้
หน้างานได้
ถึงเวลา 4 โมงเย็น
ได้เลยเดินเข้ามาได้เลยค่ะตัดสินใจตอนนี้เดินเข้ามาได้เลย
ใช่
หรือใครผ่านไปผ่านมา
ใช่ไหม
ได้เลย
ได้เลยเข้ามาได้เลย
สามารถได้เลยครับ
เออ
ทีนี้ feedback ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างได้แบบ
1 ถึง 7
ถ่าย feed ดูบ้างไหม
โห
คือทุกวันนี้อัลกอริทึมของ โซเชียลผมนะครับเขาก็จะ
พวกเรา
feed
เออ
สองคนสอง
อืม
เออ
คู่สองคู่เนี่ย
faymay
ซีนที่แบบว่าเขาทำกันตลกตลกอะไรเงี้ยแฟนคลับเอาไปตัดตลกกว่าเดิมอีก
ได้ไหม อ๋อ
เยอะไปหมดเลยครับทุกวันเนี้ย ดีใจดีใจมากดีใจมาก
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อย่าง1 ถึง 7มันได้แบบกระแสตอบรับหรือ feedback ค่อนข้างดีเลยเรารู้สึกไงบ้างครับแต่ละคนเออคนแบบพูดถึงแฟนคลับแบบเพิ่มขึ้นอะไรขึ้นด้วยครับ
หายเหนื่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าพอแบบได้กระแสตอบรับจากทุกคนมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบหายเหนื่อยเลยคือ ทุกคน happy พวกเราก็ happy เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าพี่ๆทีมงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนก็คงจะหายเหนื่อยเหมือนกันค่ะอืม
ใช่ ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ เราเห็น พี่ๆแฟนคลับหน้าใหม่ๆเนาะจากแบบด้อมบ้านอื่นๆเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ชมว่าซีรีส์เราแบบดีชมแบบ location ชมแบบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจอะค่ะแล้วก็แบบคุ้มค่ากับที่เราแบบทุ่มเทกันไปมากๆ
อืม
ค่ะของเฟย์ถ้าให้ชอบเลยก็คือชอบเป็นมีมค่ะปกติชอบเสพอะไรตลกตลกวันหนึ่งวันนี้เราได้เป็นมีมแล้วแล้ว
เออ
คราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรเท่ๆละเหลือแต่มีม
ใช่ใช่อันนี้เห็นแอบเห็นในต่อ TikTok อ่ะ
ต่อต่อ
อ่า
เขาตอนนี้เขาจะคอมเมนต์รูปได้ใช่ไหมคะหนูเห็นรูปหนูอ่ะไอ้
เออ
อยู่
ที่ล้มตรงบันไดแล้วตกใจอ่ะอยู่ทุกที่เลย
อยู่ทุกที่
อืม
ไม่แบบไม่ใช่แค่แบบใน GL นะคืออย่างอื่นด้วยแบบเป็นแบบว่ามีมอื่นๆอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
อืม
ไปอยู่ในทุกคอมเมนต์ของเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเออคน
อืม
save ไปใช้เยอะเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างพลังแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเรามันฮีลใจหรือฟูใจเรายังไงบ้างเออเขา support ซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้ดูแบบจากคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โหยมันดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนคือเต็มที่ในการทั้งเรื่องเทรนด์แล้วก็ทุกอย่างอยากให้แบบ พอเขาเห็นว่าซีรีส์เราดีแล้วเขาก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นกระจายออกไปอีกค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ค่ะ
ไปดูคือ
ก็
มีแบบซีนดราม่าที่ผ่านมามีด้วยเอง
อืม
มี
บอก
ค่ะ
ด้วยเนาะ
นอกจากขำแล้วก็ยังมีซีนดราม่าอีกเออ
แฝงไปด้วยดราม่า
ใช
อ่าใช่ค่ะ
่
ยังไงบ้างเล่าเล่า
หวานต้องตักด้วยเปรี้ยว
เปรี้ยว
อ่าก็ถู
อันนี้แต่อันนี้จะหวาน
<laughs>
ก
ต้องตักด้วยโข
ต้องตักด้วยขม
ม
เออ
มันจะไปราม่าถึงขั้นไหนอะไรยังไงแบบว่าหูหนักไหมหรือว่ามัน
ก็ อุ้ย
โอ้ยมัน
น่าจะหนักสุดก็น่าจะ EP ที่ผ่านมาแล้ว
ใช
ใช่ใช่
ล่ะค่ะ
่ EP
ใช่
ที่
7ค่ะ
น่าจะขมหมดแล้วค่ะหลังจากนี้ก็น่าจะ
หมดละ
จักรจี้หัวใจละเอ
อ่าใช่ใช่ใช่
จริงจริง
อ
หวานอำลำครับหวานอำลำ
ค่ะ
ว่า
เอาลำ
เออ
ครับหวานอำลำ
คือจากนี้ก็จะมีฉากแบบเสิร์ฟ moment แบบจิ้นฟินให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องเลย8
โอ
9 10 11อันนี้ไหมหรือว่ายังไง
้ เออ
จะ spoil อะไรไหมเกี่ยวกับ moment จิ้นฟิน
ประมาณ
เออมันก็จะเป็น moment ที่ ผัวง้อเมียละ
เอ้ย
หมายถึงว่าเขาเรียกอะไร
เธอสามารถพูดอย่างนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ก็
ได้เลยเหรอ
สามีอ๋อภรรยาห่วงง้อเมีย
สามีง้อภรรยา <laughs> พูดตามแฟนคลับไง
ใจเย็นๆนะอ๋อห่วงง้อเมียอะไรประมาณ
เออ
อะไรประมาณนี้
อะไรแบบนั้นค่ะ
เออแต่ว่ามันจะจิกหมอนไหมหนูมันจะจิกหมอนขาดหมอนขาดปุยนุ่นขาดอะไรออกมาเลยไหม
feel น่ารัก เออ
อันนี้ต้องแล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเนาะ
จากแบบว่าเออสามีภรรยาของเออ
ถ้าสำหรับหนูหนูว่าก็จิกอยู่
โอ
อืม้
เฟยจิกไหมเฟยว่า
จิกไหมเฟย
โอ้ยไปชอบมากเลยหลัง
จิกไหม
EP 8ไปไปรู้สึก
จริงเหรออ๋อแอบ
ว่าเป็นมูดแบบ
มุดแบบแอบแบบ
แม่มุด
ยิบยิบดูนิด
มันน่ารัก
มันเขินน่ารักแล้วความพีมที่มันพลิกบทบาทแบบกี้ตามงอแล้ว
นึงแล้วใช่ไหมอ่า
อืม
พีมแบบฟึดฟัดฟึดฟัดแต่จริงๆก็มีใจอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เขินกันไหมเวลาเข้าฉากกันดูเหมือนแบบว่าเออสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าฉากพวกนี้ NC หรือว่าจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็มีเขินบ้าง
มีเขินไหมหรือว่าเรา
เขิน
ค่ะแต่ว่าส่วนมากจะมีความสุขในการเล่นฉากที่ happy เพราะว่าชอบค่ะแต่ดราม่านี่ก็จะหนักหน่วงหน่อย
โอ้ยมีแต่ขิง
<laughs>
ยังไงอ่ะ
เขินไหมล่ะคู่เนี้ยอะ
เขินไหมเขินไหมล่ะเออ
อ่ะ
อุ้ย
เล่นด้วยกันอะ
อ่ะยังไงล่ะ
ของนี่
เออ เออ
นี่เขินอยู่เพราะว่าปกติ
เออ เพราะ
เรารู้จักกันมานานก็จริงแต่เราไม่เคยที่จะต้องมาร่วมงานด้วยกันใน
ครับ
part ของความโรแมนติก
อืม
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 ตอนเล่นแรกๆแทบไม่กล้ามองตาด้วยซ้ำแต่ว่าด้วย
เออ
character ต้องบังคับให้มันต้องมอง
เอ๊ะ
ใช
อืม่
ครับได้แล้วครับถูกแล้วเขินครับเขินเขินเขินแต่ว่า
เขินค่ะเขิน
มันดีอย่างหนึ่งพอเราเล่นกับคนที่เราสบายใจมากๆอะเราก็จะแบบว่ารู้สึก
เออ
comfort แล้วก็การแสดงเราก็จะออกมาได้เต็มที่ครับ
อืมอืม
อืมต้องปรับจูนอะไรกันเยอะไหมเวลาเข้าฉากไม่ต้องเลย
โอ้ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องแล้ว
ไม่
มาจาก inner ล้วนๆ
ได้ปรับ ใช่ก็ตาม character
character เลย
ส่วนตัวหน่อยๆไม่เยอะ
<laughs>
ละเล่นนิดเดียวมันต้องใช้ตัวเองเข้าไปเล่นด้วยนิดนึงถูกแล้วอืม
นิดเดียวเนาะนิดเดียว นิดเดียวครับนิดเดียว ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
แล้วจากนี้ยังเห็นว่ามี uncut ด้วย
uncut ด้วย
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
มันสนุก
ก็
กว่าหน้าจอขนาดไหนเออที่ฉากซีนหลุดหลุดอะไรเงี้ย
กว่านี้ไหม
โห uncut แทบจะใส่ทุกอย่างที่ถ่ายมาทั้งหมด
น้องไม่มี
ไปใน
ใช
ไม่ตัด่แทบไม่ตัดอะไรเลย
uncut เลยก็ว่าได้ เพราะว่า
บางอย่างมันเสียดายเนาะมันสวยมากอ่ะ
ใช่ใช
ใช
ใช่ได้
่
่ต้องใส่
ข่าวว่าฟุตญี่ปุ่นจริงๆเราถ่ายมาเยอะมากครับแล้วก็พอมันสวยมากก็แบบว่า
อืม
ในส่วนของที่มันต้องตัดออกเพราะว่าด้วยความจำเป็นอ่ะตอน on มันก็มีเพราะฉะนั้นถ้า
ประมาณ อื ม
อืม
เกิดว่าอันไหนที่เราอยากโชว์แล้วเราไม่ได้โชว์เราจะใส่ไว้ใน uncut
ใช่ uncut ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมด
ใช่ค่ะดูฟรีนะคะที่
อืม
YouTube Idol Factory ค่ะ
ขายของเก่ง
ถูกต้องครับ
เก่งมาก
ขาย
ภาพคมชัดแบบ 4K HDR นะครับ
เออ
จี อ่ะสองคนนี้ขายเก่งจริง
เออขายเก่งอ่ะแล้วฝากเลยก็ได้
ค่ะ
ฝากเนาะ
เออ
ในตาม EP นี้แล้วก็ EP ต่อๆไปครับ
ๆอ่ะ
อ่ะฝากไปก็ได้ลูก
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องรักปากแข็งด้วยนะคะ on air ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ฝากตั้งแต่ EP 8 จนถึง EP 12 หรือ10 12
จ้ะ
เอ้
10
เอ้ยไม่
ย
<laughs> ไม่รู้
รู้ไม่รู้
อันนี้หนูไม่รู้
ไม่รู้ เพราะว่าด้วยความอย่างที่บอกว่าเราถ่ายมาเยอะมันอาจจะมีเกิน
ไม่รู้ อ่ะ
มีเก
12ก็ได
อิ
น
ก็เป็นไปได้รอด
่าเดี๋ยวรออันจะยังูไม่รู้ก็ฝากตั้งแต่
เวอร์ชันไหนก็ว่าไป รอได้หมด
EP นี้จนถึง EP ท้ายๆถัดๆไปเลยละกันค่ะก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะเชื่อว่าทุกคนดูแล้วก็จะ
อืมอืม
happy แล้วก็อินไปกับตัวละครทุกๆตัวแน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็สามารถรับชมแบบ uncut นะคะ
เออ
ในทาง Idol Factory Official ค่ะ
เออไหนฝาก
ครับมาดูความน่ารักของเฟเมน้ำเฮงและทุกๆตัวละครใน
อืม
เออ
ซีรีส์รักปากแข็งด้วยกันครับ
ครับโอเค
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ